ครับวันนี้มา เที่ยว เขา ชีจันทร์นะครับ เป็นพระพุทธรูป ที่ บนหน้าผานะครับ พระพุทธมหาวชิระ อุตตโมภาสดา ภาสศาสดา ใหญ่มากเลยครับอยู่ ตั้งอยู่บนภูเขา สร้างโดย อะไรนะ ตัดภูเขาเหรอ ไปแล้วครับนำไปแล้วครับ ขึ้นไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ขึ้น อุ้ยทางขึ้น
ปิดแล้วถ่ายตรงเนี้ยสวย ปิดวิดีโอ